ดูหน้าใกล้ๆยิ้มหน่อย โหตีนกาเพียบเลย <laughs>
อย่าลืมกด Subscribe บวกกระดิ่งก่อนเข้าชมคลิปนะครับ
สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มีสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ส่งพระมาขายให้เราอีกแล้วนะครับก็เนี่ยครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองแดงนะครับสามโค้ดผิวไฟเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะสวยขนาดไหนพอดีพี่เขาขายกลับมาให้เรานะครับนะนี่ก็รับเช่ามา หมื่นสองพัน นะฮะเดี๋ยวจะแกะกล่องแล้วก็จะได้โอนตังค์ให้พี่เขาครับไปชมกันครับ
Nope.
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับแนะนำก่อนเลยนะครับเราก่อนจะเช่าพระทุกครั้งเนี่ยนะครับเราต้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับพอดีลูกค้าเขาส่งพระมาเนี่ยถ้ามันเกิดการแตกหักเสียหายหรือว่าพระไม่สมบูรณ์เนี่ยเราจะสามารถแจ้งลูกค้าได้ว่าเออผมแกะกล่องมาเป็นอย่างนี้นะพี่แพ็คไม่ดีเป็นอย่างนี้นะมันเกิดการชำรุดเสียหายเราจะได้ส่งกลับพี่เข้าไปนะครับนะไม่ใช่แบบว่าเราแกะออกมาแล้วปุ๊บพระมันแตกหักเสียหายอย่างเงี้ยเจ้าของพระเขาไม่เห็นไม่เห็นหรือไม่รู้ด้วยกับเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะหาว่าเราไปงัดหรือเปล่าไปแงะหรือเปล่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการทำให้พี่เขาดูในตัวด้วยว่าผมแกะพระเนี่ยเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะโอเคนะนะครับมันเป็นตามกติกาของผมนะครับคือคุณจะถ่ายอ่าคือหนึ่งนะครับคุณจะส่งพระมาขายให้ผมเนี่ยคุณต้องส่งมาทางไลน์นะครับส่งมาทางไลน์ก่อนนะครับพอส่งมาทางไลน์ปุ๊บผมสนใจผมจะขอเบอร์ติดต่อนะครับแล้วก็ขอราคาขอให้คุณตั้งราคาพระไว้ในใจถ้าสมมุติพระราคาสูงเกินไปผมก็จะไม่ต่อรองเพราะว่าเอ่อมันอาจจะเป็นทุนเก่าของคุณหรือว่ามันจะอาจเป็นความที่แบบว่าคุณตั้งราคาปุ๊บคุณพอใจขายเท่านี้หรือเราซื้อไม่ได้เราก็ขออนุญาตผ่านไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนราคามันพอสมควรราคามันพอที่ผมรับเช่าได้นะครับแล้วผมไปต่อแล้วมีกำไรผมก็จะรับเช่าไว้เพราะว่าพระผมจะใช้ลงประมูลหน้า Facebook นะครับจำไว้เลยนะครับผมจะใช้ลงประมูลหน้า Facebook นะครับนะแล้วผมจะเริ่มต้นประมูลแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเริ่มทุกครั้งไม่มีกำหนดไม่มีวันจันทร์อาทิตย์อะไรเงี้ยผมไม่ได้กำหนดแต่ว่าถ้าผมมีพระเยอะมากๆปุ๊บผมก็จะประมูลให้พี่ทีเดียวเลยแต่ว่าถ้าผมทำคอนเทนต์ทำอะไรไปเนี่ยผมจะเก็บสะสมเข้ามาเรื่อยๆประมาณสองอาทิตย์ผมจะได้พระหนึ่งถาดนะครับพอได้หนึ่งถาดปุ๊บผมก็จะเอาลงขายให้พี่ๆไปนะครับขาดทุนบ้างก็มีกำไรบ้างก็มีนะครับนะไม่ได้ฟิกนะครับเพราะเราเปิดประมูลแค่หนึ่งร้อยบาทแต่ผมจะสามารถเนี่ยรู้ว่าอ่าสมมุติพระเล่นกัน หมื่นสามพัน ผมจะสามารถซื้อได้ หมื่นสองพัน หมื่นหนึ่งพัน อะไรประมาณเนี้ยนะครับเพื่อที่จะให้พวกพี่เนี่ยประมูลกันที่ได้ราคาไม่เวอร์ไม่ปั่น ไม่เอาแบบตามตลาดที่เขาโฆษณาโปรโมทอะไรกันอย่างเงี้ยเราไม่เอาเราเอาราคาตามความเป็นจริงขาดทุนก็ขาดทุนกำไรก็กำไรว่ากันไปตรงๆครับเพราะว่าเราอัดคลิปถ่ายทำอะไรเงี้ยไว้ให้หมดแล้วถ้าใครอยากดูก็เชิญไปดูที่ Facebook นะครับนะตามด้านล่างนี้เลยนะครับไปชมกันครับแกะกล่องกันไป อ่ะ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรแทะและแงะกล่องก่อนแป๊บหนึ่งนะไปหาของแทะกล่องก่อนครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับแกะเลยนะครับกล่องนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับเราตกลงราคากันแล้วคุณก็เขียน เลขบัญชีเบอร์โทรแล้วก็กระดาษนะครับกระดาษโอ้อันนี้แพ็คมาผิดวิธีนะเนี่ยผมบอกไว้เลยเนี่ยเห็นไหมที่ผมต้องถ่ายไว้คุณแพ็คมาผิดวิธีนะปกติคุณจะต้องไอ้นี่มานะครับนะแต่ยังดีที่ซีลมาดีนะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพระกระเด็นกระดอนหายเนี่ยผมซวยเลยนะครับนะ นี่แกะเลย แกะเลยแกะเลยชับชับชับแกะเลยแกะไหมแกะไหม อ่ะโอเค นี่นะครับเนี่ยจริงๆแล้วต้องนี่จริงๆแล้วต้องแพ็คมาอย่างนี้นะปุ๊บแล้วก็ยัดใส่นี่ป้าบใส่ตรงนี้อันนี้พี่ยัดมานี่มันไม่ใช่นะครับนะก็แกะเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูกระดาษก่อนนะครับพี่เขาปริ้นมาอ่านี่นะครับก็พี่เขา เขียนใส่กระดาษมานะครับนี่ผมไม่ขอเปิดเผยนะครับอ่าเราเรามาดูพระกันนะครับนะ ก็แกะเลยนะฮะ ปึ๊บ ก็แพ็คมาโอเคนะครับผมแนะนำให้ใส่ bubble นิดนึงนะครับเพราะว่า bubble มันเป็นการกันกระแทกของพระที่ดีนะครับมันพระเวลาพระมาส่งถึงเรามันจะไม่เสียหายนะครับนะนี่นะครับก็ได้มา เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องนะครับ อ่า นี่นะครับ เช่าพี่เขามาหมื่นสองนะ นะครับโอ้ นี่นะครับนะข้างหลังใช้ได้เลย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ผ่านนะครับองค์นี้ผ่านนะครับผ่านฉลุยเลยเดี๋ยวไปโอนเงินให้พี่เข้ากันนะครับนะเหรียญนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็อาจจะขายได้ประมาณสัก หมื่นสี่ หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับนะ ก็ไปโอนเงินให้พี่เข้ากันครับ ไป โอเคครับผมก็โอนเงินให้พี่เขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใคร อยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับก็ส่งรูปมาดูทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ให้ดูนะครับนะก็อย่าลืมนะครับส่งรูปมาทางไลน์พร้อมราคาที่ต้องการในใจนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมถ้าผมสนใจผมจะติดต่อกลับนะครับแล้วก็โคกันถ้าเกิดว่ามันไกลอย่างเงี้ยเราก็ส่งกันทางไปรษณีย์ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้ในละแวกกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าที่ไหนที่เราพอไปได้นะครับเราก็จะไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดคอมเมนต์ข้างล่างด้วยก็ดีนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้ผมทำแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงผมจะทำให้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ